เชียงรายในม่านหมอก ดอกไม้ สายน้ำและขุนเขา เติมเต็มความสุขและเพลิดเพลินใจไปกับมนต์เสน่ห์ของสวนสวย และประติมากรรมดอกไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์ที่รังสรรค์ไว้อย่างวิจิตรการตา
ประกายแสงดาวพร่างพราวฟากฟ้าเชียงราย ทุกคน
อิ่มบุญอิ่มใจกับการตักบาตรดอกไม้
ต่างหมายที่จะได้เจอ ดังฝัน
รื่นรมกับการชมดนตรีในสวน
ใช่เพียงหมู่ดาวที่เราได้เห็น
หยุดโลกไว้ตรงนี้ที่เชียงรายดอกไม้งามปีที่ ยี่สิบเอ็ด
วัน
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดธันวาคม
มีเธอมีฉัน
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึง
ในคืนแห่งดาว
สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สวนสาธารณะหาดนครเชียงราย เทศบาลนครเชียงราย พบกันนะคะ